พลังจิตใต้สำนึก โจเซฟ เมอร์ฟี่ บทที่สาม พลังมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก พลังแห่งจิตใต้สำนึกนั้นมากมายมหาศาลยิ่งนัก มันสามารถดลบันดาล ชักนำ และเปิดเผยให้เราเห็นข้อเท็จจริงของสรรพสิ่งทั้งหลาย จากคลังแห่งความทรงจำ จิตใต้สำนึกกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ควบคุมระบบการหมุนเวียนโลหิต การย่อยอาหาร การดูดซึม และระบบกำจัดของเสีย เมื่อเรารับประทานขนมปังชิ้นหนึ่งเข้าไปในร่างกาย จิตใต้สำนึกจะแปลงรูปขนมปังชิ้นนั้น พร้อมกับส่งไปยังเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ กระดูก และกระแสโลหิต ซึ่งกระบวนการดังกล่าวมหัศจรรย์เกินกว่าขอบเขต ความรอบรู้ของมนุษย์ที่เฉลียวฉลาดที่สุดบนโลกนี้ จิตใต้สำนึกควบคุมกระบวนการที่จำเป็นทั้งหลายของชีวิต รวมทั้งควบคุมการทำงานของร่างกาย และรู้คำตอบของทุกๆปัญหา จิตใต้สำนึกไม่เคยหลับไหล มันทำงานตลอดเวลาโดยไม่มีการพักผ่อน คุณสามารถค้นพบพลังการปฏิบัติงานอันมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก โดยการปรับจิตใจให้สงบ ตั้งมั่นอยู่กับความสำเร็จของสิ่งที่ต้องการ แล้วจะบังเกิดความปรีดาปราโมทย์ที่ได้พบว่า พลังภายในตัวคุณถูกปลดปล่อยให้ชักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ปรารถนา ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานและความเฉลียวฉลาดที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับอำนาจทุกๆประการ หรือพลังอำนาจที่สามารถทำให้โลกของเราใบนี้หมุนอยู่ได้ เป็นพลังอำนาจที่จัดวางตำแหน่งของดวงดาว และผลักดันให้ดวงอาทิตย์ฉายแสงแรงกล้า จิตใต้สำนึกเป็นศูนย์รวมแห่งอุดมคติ ความทะเยอทะยาน และกระตุ้นให้เห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่นมากกว่าตัวเอง ซึ่งด้วยจิตใต้สำนึกนั่นเองที่เชคสเปียร์ได้สำเนียกถึงความเป็นจริงอันยิ่งใหญ่ ที่ซ่อนเร้นอยู่ในความเป็นธรรมดาของตัวเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นการตอบสนองตอบจากจิตใต้สำนึกที่ทำให้ฟิเดียส ประติมากรชาวกรีกสร้างสรรค์งานประติมากรรมหินอ่อนและบรอนซ์อย่างได้สัดส่วนสวยงาม สะท้อนความรู้สึกออกมาอย่างเห็นได้ชัด ไม่เพียงเท่านี้ จิตใต้สำนึกยังกระตุ้นให้ศิลปินชาวอิตาลีชื่อ ราฟาเอล วาดภาพมาดอนน่า และทำให้บีโธเฟน นักดนตรีเอกชาวเยอรมัน เขียนเพลงซิมโฟนี หลายปีมาแล้วที่ผู้เขียนรับเชิญไปบรรยายที่โยคะฟอเรสต์ยูนิเวอร์ซิตี้ ในประเทศอินเดีย และที่นั่นได้มีโอกาสพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับแขกผู้มาเยือนผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ศัลยแพทย์จากบอมเบย์ เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับดอกเตอร์เจมส์ เอ็ดเดล ศัลยแพทย์ชาวสกอต ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในแคว้นเบงกอล สมัยก่อนที่จะมีการใช้สารอีเทอร์ หรือก่อนการค้นพบวิธีวางยาสลบใดๆทั้งสิ้น ระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก นั่นเอง ที่ดอกเตอร์เอ็ดเดล ทำการผ่าตัดใหญ่สารพัดโรค รวมเบ็ดเสร็จประมาณ สี่ร้อย ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเอาแขนทิ้ง ผ่าตัดเนื้อเนื้องอกและมะเร็ง รวมทั้งการผ่าตัดตา หู คอ จมูก ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ล้วนเป็นการผ่าตัด ภายใต้การสะกดจิตทั้งสิ้น นายแพทย์ชาวอินเดียจากบอมเบย์เล่าให้ฟังต่อไปว่า อัตราการตายหลังผ่าตัดจากฝีมือของดอกเตอร์เอ็ดเดล นั้นต่ำมาก ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คนไข้ไม่รู้สึกเจ็บปวด และไม่มีรายใดเสียชีวิตขณะทำการผ่าตัดด้วย ดอกเตอร์เอ็ดเดล เสนอแนะต่อจิตใต้สำนึกของคนไข้ทุกคนของเขา ซึ่งอยู่ภายใต้สภาวะถูกสะกดจิต ว่าแผลผ่าตัดจะไม่ติดเชื้อและกัดหนอง ก่อนอื่นต้องเข้าใจด้วยว่า ขณะนั้นเป็นยุคสมัยก่อนที่หลุยส์ปาสเตอร์ โจเซฟลิสเตอร์ และคนอื่นๆ จะสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่า แบคทีเรียคือต้นเหตุของโรค และไม่เคยมีผู้ใดรู้สาเหตุของการติดเชื้อนั้น เนื่องจากเครื่องมือไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ และจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย ศัลยแพทย์ชาวอินเดียผู้นี้กล่าวอีกว่า เหตุที่มีอัตราการตายต่ำและการติดเชื้อโดยทั่วๆไปลดลงจนเหลือระดับต่ำสุด ก็เพราะจิตใต้สำนึกของบรรดาคนไข้ทั้งหลายมิได้มีความหวาดระแวงแคลงใจต่อคำชี้แนะของดอกเตอร์เอ็ดเดล พวกเขาตอบสนองต่อคำชี้แนะนั้นอย่างเต็มที่ ลองคิดดูสิว่า เมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ศัลยแพทย์ชาวสกอตผู้เดินทางไปค่อนโลก ได้ค้นพบวิธีใช้พลังยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก มันเพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณรู้สึกเกรงขาม และพลังเหนือธรรมดาที่ดลบันดาลให้ดอกเตอร์เอ็ดเดล ปกป้องคนไข้ของเขาเอาไว้จากอันตรายก็สามารถเป็นของคุณได้เช่นกัน จิตใต้สำนึกสามารถหยิบยื่นอิสรภาพแห่งเวลา และสถานที่มาให้ มันทำให้คุณปลดปลอดพ้นจากความเจ็บปวดรวดร้าวทุกชนิด และมีศักยภาพในการแก้ปัญหาทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้น ภายในตัวคุณนั้นมีพลังและภูมิปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างคาดไม่ถึง ซึ่งจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ก่อเกิดความยินดี และเชื่อมั่นในพลังมหัศจรรย์แห่งจิตใต้สำนึกของตัวคุณเอง จิตใต้สำนึกคือตำราแห่งชีวิต อะไรก็ตามที่เป็นความคิด ความเชื่อ ความเห็น ทฤษฎี หรือหลักเกณฑ์อันปราศจากเหตุผลที่เขียนขึ้น จารึก หรือประทับลงบนจิตใต้สำนึก เราจะได้รับประสบการณ์สิ่งเหล่านั้น ในลักษณะของการแสดงจุดมุ่งหมายที่เด่นชัดต่อสภาพแวดล้อม สภาวะหรือเหตุการณ์ต่างๆ สิ่งใดก็ตามที่คุณเขียนไว้ภายในจะปรากฏเป็นประสบการณ์ภายนอก ชีวิตคุณมีสองด้าน คือรูปธรรมและนามธรรม คือรูปแบบที่มองเห็นได้และไม่สามารถมองเห็น ความคิดของคุณนั้นถูกรองรับในฐานะรูปแบบหนึ่งของระบบประสาทที่จุดประกายขึ้นใน Cerebral Cortex ซึ่งเป็นอวัยวะของจิตสำนึกที่ประกอบด้วยเหตุผล ขณะที่จิตสำนึกหรือจิตใจฝ่ายเหตุผลยอมรับความคิดโดยสมบูรณ์ มันก็จะส่งต่อไปยังส่วนของสมองที่ล้ำลึกกว่า ที่ซึ่งกลายเป็นเลือดเนื้อและเปิดเผยออกมาทางประสบการณ์ของคุณ ดังที่ได้สรุปผ่านมาแล้วว่า จิตใต้สำนึกนั้นไม่สามารถโต้แย้งแสดงเหตุผลใดๆ มันปฏิบัติไปตามที่คุณเขียนลงไปเท่านั้น มันยอมรับการตัดสิน หรือข้อยุติในขั้นสุดท้ายของจิตสำนึก อันเป็นเหตุผลว่า ทำไมคุณจึงต้องเขียนสิ่งต่างๆลงบนตำราแห่งชีวิตตลอดเวลา เพราะว่าความคิดจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นประสบการณ์ อย่างที่นักเขียนชาวอเมริกัน ราล์ฟ วัลโด อิเมอร์สัน กล่าวไว้ว่า มนุษย์นั้นเป็นไปอย่างที่ตัวเขาคิดอยากจะเป็น อะไรก็ตามที่ประทับอยู่ในจิตใต้สำนึกล้วนปรากฏออกมา วิลเลียม เจมส์ บิดาแห่งจิตวิทยาอเมริกันกล่าวว่า พลังที่ขับเคลื่อนโลกให้หมุนอยู่ได้นั้น คือจิตใต้สำนึกของคุณเอง จิตใต้สำนึกคือความเฉลียวฉลาดอันไร้ขอบเขต และปัญญาที่กว้างใหญ่ไพศาล เรียกได้ว่าเป็นกฎแห่งชีวิต กล่าวคือ อะไรก็ตามที่คุณประทับลงไปบนจิตใต้สำนึก พลังของมันจะสามารถเคลื่อนย้ายสวรรค์ สั่นคลอนพื้นพิภพให้สิ่งนั้นเป็นรูปธรรมปรากฏขึ้นมาจนได้ ฉะนั้น คุณต้องประประทับแนวความคิดที่ถูกต้อง และเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ลงไป เหตุผลที่ทำให้โลกเราสนับสับสนวุ่นวายและทุกข์ทรมาน ก็เพราะผู้คนไม่เข้าใจปฏิกิริยาสนองตอบซึ่งกันและกัน ระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เมื่อกฎทั้งสองทำงานประสานกลมกลืนและคล้องจองด้วยจังหวะเวลาเดียวกัน คุณจะได้รับความสุขสันติ เริงรื่นและสุขภาพดี โดยไม่มีอาการของโรคภัยไข้เจ็บมาเยี่ยมกาย หรือบาดหมางใจใดๆ ในสมัยโบราณ เฮอร์เมส ทริสเมกิตุส ได้ชื่อว่าเป็นเมกัสผู้มีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักมาทีเดียว ครั้นเมื่อสุสานของเขาถูกเปิดออก หลังจากกาลเวลาผ่านไปหลายศตวรรษ ผู้คนทั้งหลายที่สนใจภูมิปัญญาโบราณต่างรอคอยอย่างใจจดจ่อ เพราะเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า น่าจะค้นพบความลับยิ่งใหญ่แห่งยุค ฝังอยู่ภายในสุสาน แต่ความลับที่ว่ากลับเป็นเพียงข้อความสองประโยคที่ว่า ข้างนอกฉันใด ข้างในก็ฉันนั้น ข้างบนอย่างไร ข้างล่างก็อย่างนั้น กล่าวอีกนัยก็คือ สิ่งใดก็ตามที่ประทับอยู่ในจิตใต้สำนึก จะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมตามกาลเวลา ซึ่งความเป็นจริงเดียวกันนี้เอง ที่ถูกเผยแพร่เปล่าประกาศโดยพระพุทธเจ้า พระเยซู พระอัลเลาะห์ เล่าจื้อ และบรรดาผู้ที่เข้าถึงสัจธรรมนี้ในทุกยุคสมัยที่ผ่านมา อะไรก็ตามที่เรารู้สึกเป็นความจริง ความคิดฝันนั้นก็จะปรากฏออกมาทางเงื่อนไข เหตุการณ์ และประสบการณ์ต่างๆ ฉะนั้น การเคลื่อนไหวทางร่างกายและอารมณ์ต้องมีความสมดุล หรือกล่าวได้ว่า ในสวรรค์ วงเล็บเปิด จิตใจ วงเล็บปิด เป็นอย่างไร บนโลก วงเล็บเปิด ร่างกายและสภาพแวดล้อม วงเล็บปิด ก็เป็นอย่างนั้น นี่คือกฎสำคัญสูงสุดแห่งชีวิต เราจะพบโดยทั่วไปว่ากฎเกณฑ์ตามธรรมชาติทั้งหลายของพฤติการและปฏิกิริยาสนองตอบ การผ่อนคลายและการเคลื่อนไหวจะต้องสมดุลกัน จึงจะก่อให้เกิดการประสานสามัคคีและความสงบหรือดุลยภาพ คุณจะปลดปล่อยให้กฎเกณฑ์แห่งชีวิตดำเนินสอดคล้องไปตามจังหวะของมัน เพราะการรับสิ่งต่างๆกับการปลดปล่อยออกไปนั้นต้องเสมอภาคกัน ฉะนั้นความไม่สมหวังทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นก็เพราะความต้องการที่ไม่ได้สนองตอบนั่นเอง ถ้าคุณบังเกิดความคิดในทางทำลายและชั่วร้าย ความคิดเหล่านี้จะก่อให้เกิดอารมณ์ในทางลบ ซึ่งต้องปรากฏและหาทางระบายออกมา อารมณ์เหล่านี้เป็นผลมาจากธรรมชาติด้านไม่ดีประการหนึ่ง ถ้าหากปรากฏบ่อยเข้า ก็จะนำมาซึ่งโรคแผลเรื้อรัง โรคหัวใจ ความตึงเครียด และวิตกกังวล ขณะนี้คุณมีความคิดเห็นหรือรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง การแสดงทั้งหมดของคุณนั้นล้วนมาจากความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นความกระปรี้กระเปร่า สุขภาพร่างกาย สถานะทางการเงิน เพื่อนฝูง และสถานะทางสังคม ล้วนสะท้อนออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ จากแนวความคิดที่คุณมีต่อตัวเองทั้งสิ้น เราทำร้ายตัวเองด้วยการหลงระเริงไปกับแนวความคิดในทางทำลายอย่างไม่รู้ตัว บ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณเจ็บปวดรวดร้าวจากอาการโกรธเคือง หวาดกลัว อิจฉาริษยา หรือความอาฆาตพยาบาท ทั้งหมดคือยาพิษที่เข้าสู่จิตใต้สำนึก คุณไม่ได้เกิดมาพร้อมกับท่าทีทางทำลายเหล่านี้ ฉะนั้นจงเลี้ยงดูจิตใต้สำนึกด้วยความคิดสร้างสรรค์ อันเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงแก่ชีวิต ซึ่งจะสามารถขจัดรูปแบบในทางทำลายทั้งหลายออกไป จนไม่หลงเหลือไว้ในความทรงจำอีกต่อไป จิตใต้สำนึกกับการรักษาโรคผิวหนังเรื้อรัง ประจักษ์พยานที่ก่อเกิดความเชื่อมั่นให้กับใครๆได้มากที่สุด เกี่ยวกับพลังบำบัดรักษาของจิตใต้สำนึกก็คือ การผ่านพบประสบการณ์นั้นด้วยตนเอง กว่า สี่สิบ ปีมาแล้วที่ผู้เขียนเคยเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังชนิดหนึ่ง ซึ่งนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าหลายคน พยายามทำการรักษาอย่างเต็มความสามารถ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ แถมลุกลามร้ายแรงลงไปทุกที อย่างไรก็ตาม ในเวลาต่อมา มีนักบวชผู้หนึ่งซึ่งมีความรอบรู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องของจิต ได้อธิบายให้ทราบถึงความหมายของบทสดุดีที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซึ่งสร้างความสนใจให้อย่างมากโดยข้อความตอนหนึ่งที่ว่า พระเนตร พระเนตรของพระองค์ทรงเห็นส่วนประกอบของข้าพระองค์ วันทั้งหลายทุกๆวันที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้น ก็ทรงจารึกไว้ในพระตำรับของพระองค์ เมื่อครั้งยังไม่เกิดวันนั้นเลย ท่านอธิบายว่า พระตำรับนั้นหมายถึงจิตใต้สำนึก ซึ่งขึ้นร่างสร้างรูปแบบแม่พิมพ์อวัยวะทั้งหลายของผู้เขียนจากเซลล์ขนาดจิ๋วที่มีมาแต่ดั้งเดิม ท่านชี้ให้เห็นว่า นับจากที่จิตใต้สำนึกเป็นผู้สร้างร่างกาย ดังนั้นมันก็สามารถซ่อมแซมและบำบัดรักษาให้ร่างกายคงอยู่ในรูปแบบสมบูรณ์ได้ นักบวชผู้นี้ชี้ไปที่นาฬิกาข้อมือของท่าน พร้อมกับกล่าวว่า สิ่งนี้มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น แต่ก่อนที่มันจะถูกประกอบเป็นรูปร่าง ช่างนาฬิกาก็ต้องมีภาพของมันอย่างชัดเจนอยู่ในใจก่อนแล้ว ฉะนั้น ถ้านาฬิกาเกิดหยุดเดิน ด้วยเหตุผลบางประการ ช่างนาฬิกาก็ย่อมรู้ว่าจะต้องซ่อมแซมมันตรงไหน อย่างไร ผู้เขียนเข้าใจถึงสิ่งที่ท่านพยายามบอกกล่าว ด้วยการเปรียบเทียบ นั่นคือความเฉลียวฉลาดแห่งจิตใต้สำนึก ที่สร้างร่างกายของผู้เขียนเป็นเฉกเช่นช่างนาฬิกา มันรู้อย่างถ่องแท้ว่าจะซ่อมแซม บำบัดรักษา และกระตุ้นกระบวนการอันจำเป็นสำหรับชีวิตได้อย่างไร ผู้เขียนต้องบังเกิดแนวคิด ต้องการให้ตัวเองมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเสียก่อน จึงจะทำให้เกิดพลังแห่งการบำบัดรักษา ดังนั้นผู้เขียนจึงสวดอ้อนวอนด้วยถ้อยคำง่ายๆดังนี้ ร่างกายของฉันรวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ ไร้ขอบเขตภายในจิตใต้สำนึก ฉะนั้นมันจึงมีวิธีบำบัดรักษาตัวฉัน ความปราดเปรื่องของจิตใต้สำนึก บันดาลให้อวัยวะต่างๆ รวมทั้งเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ และกระดูกทำงานตามปกติ พลังบำบัดได้ก่อตัวขึ้นภายในตัวฉันอย่างไร้ขอบเขต และบัดนี้ได้ถ่ายทอดสู่ทุกๆอะตอมของร่างกาย ทำให้กลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์ในบัดดล ฉันขอขอบคุณสำหรับการบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ผู้เขียนตอกย้ำคำสวดอ้อนวอนดังกล่าวออกมาดังๆซ้ำแล้วซ้ำอีก วันละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละประมาณ ห้า นาที ที่น่าประหลาดก็คือ ภายในเวลา สาม เดือน ผิวหนังของผู้เขียนก็ค่อยๆหายเป็นปกติ สร้างความงุนงงให้กับนายแพทย์เป็นอย่างยิ่ง แต่ผู้เขียนตระหนักดีในสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้เขียนได้หยิบยื่นรูปแบบที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย รวมทั้งความสวยสดงดงามและความสมบูรณ์ให้แก่จิตใต้สำนึก ซึ่งวิธีนี้สามารถลบล้างรูปลักษณ์แห่งความคิดในทางทำลายที่แฝงฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก อันเป็นสาเหตุแห่งความยุ่งยากทั้งหลายให้มลายไป ไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นบนร่างกายของคุณ เว้นแต่ว่าสิ่งนั้นจะถูกประทับรับรองอยู่ในจิตใจเสียก่อน และขณะที่คุณเปลี่ยนแปลงจิตใจ โดยการตอกย้ำด้วยคำยืนยันอย่างไม่หยุดหย่อนนั้น ร่างกายของคุณก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นี่คือพื้นฐานแห่งการบำบัดรักษาทั้งหลาย